มูอย่างไร ไม่ให้ผีหลอก ปีนี้ประตูนรกเปิด ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึง ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เรื่องราวความตายผิดปกติที่ชวนขนหัวลุกได้เกิดขึ้นแล้วตามนัด แต่ประตูนรกยังเปิดรออยู่ การมีแต้มบุญในกระเป๋าไว้ อุ่นใจขึ้นเยอะ สิบสอง ลัคนาราศีกับการทำบุญ เดือนสิงหาคม ให้ชีวิตรอดปลอดภัย มาเริ่มกันที่ราศีเมษกันก่อนนะคะ ลัคนานี้เน้นย้ำให้จุดธูป กำยานหอม ถวายเจ้าที่เจ้าทาง ลัคนาพฤษภให้ทำบุญลงศพและไหว้ศาสตร์จีน ลัคนาเมถุนให้เปิดเพลง บทสวด ถวายเทพในบ้าน ลัคนากรกฎให้ทำบุญลงศพ ให้ไหว้ศาสตร์จีน ลัคนาสิงห์ทำบุญน้ำดื่ม เติมน้ำมันตะเกียง ลัคนากันให้ทำสังฆทาน ทำบุญโรงพยาบาลสงฆ์ ลัคนาตุลให้ทำความสะอาดหิ้งพระ ลัคนาพิจิกให้ทำบุญลงศพ ไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ ลัคนาธนูให้ไหว้เทพในบ้าน แม่ย่านางรถ ลัคนาให้ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ใจ ลัคนากุมให้ถวายน้ำให้เจ้าที่ ปล่อยปลาไหล และสุดท้ายลัคนามีน ให้ทำสังฆทาน ธูปเทียน ถวายวัด คิดดีทำดีพูดดี เพราะเป็นคนดี ผีจึงคุ้มครอง และวันนี้ค่ะ เราจะมาฟังสองตำนานความเชื่อเกี่ยวกับวันศาสตร์จีน เริ่มกันที่ตำนานที่หนึ่ง กล่าวถึงความสยองว่า วันศาสตร์จีนเป็นวันที่เงี้ยมหล่อเทียนจือ หรือยมบาล จะตรวจดูบัญชีวิญญาณคนตาย เพื่อส่งวิญญาณดีขึ้นสวรรค์ และส่งวิญญาณร้ายลงสู่ขุมนรก ชาวจีนทั้งหลายรู้สึกสงสารวิญญาณร้ายเหล่านั้น จึงได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้ ดังนั้นเพื่อให้วิญญาณร้ายออกมารับกุศลผลบุญนี้ จึงต้องมีการเปิดประตูนรกนั่นเอง ดังนั้นเพื่อเป็นการแก้อาถรรพ์ของชาวจีน จึงได้ประกอบพิธีเซ่นไหว้ เพื่อบูชาดวงวิญญาณเร่ร่อน ส่วนตำนานที่สองกล่าวว่า มีชายหนุ่มผู้หนึ่งนามว่า มู่เหลียน หรือพระมหาโมคคัลลานะ เป็นคนเคร่งครัดในพระพุทธศาสนา ผิดกับมารดาที่เป็นคนใจบาปหยาบช้า ไม่เคยเชื่อนรกสวรรค์ ปีหนึ่งช่วงเทศกาลกินเจ นางเกิดความหมั่นไส้คนถือศีลกินเจนุ่งขาวห่มขาว นางจึงให้มู่ไปเชิญผู้ถือศีลกินเจเหล่านั้น เพื่อมากินอาหารที่บ้าน โดยนางจะทำอาหารเลี้ยงหนึ่งมื้อ ผู้ถือศีลกินเจต่างพลอยยินดีที่ทราบข่าว ว่านางเกิดความศรัทธาในบุญกุศล จึงได้พากันมากินอาหารที่บ้านของนาง แต่หาทราบไม่ว่า ในน้ำแกงเจนั้น มีน้ำมันหมูเจือปนอยู่ด้วย การกระทำครั้งนี้ถือว่าเป็นบาปกรรมหนัก เมื่อตายไปจึงตกนรกอเวจี ขุมนรกที่แปด เป็นนรกขุมลึกที่สุด และได้รับความทุกข์ทรมาน สุดแสนสาหัสเกินบรรยาย และเมื่อมู่เหลียนคิดถึงมารดา ก็ได้ถอดกายทิพย์ลงไปนรกภูมิ จึงได้รู้ว่ามารดากำลังอดอยาก จึงป้อนอาหารให้กับนาง แต่ได้ถูกบรรดาภูตผีที่อดอยาก รุมแย่งไปกินหมด เม็ดข้าวสุกที่ป้อนนั้น กลับเป็นไฟเผาไหม้ริมฝีปากของมารดาจนพอง แต่ด้วยความกตัญญูสงสารมารดา ที่ได้รับความทุกข์แสนสาหัส มู่เหลียนได้เข้าไปขอยมบาล ว่าตนขอรับโทษแทนมารดา แต่ก่อนที่มู่เหลียนจะถูกลงโทษ ด้วยการนำร่างลงไปต้มในกระทะทองแดง พระพุทธเจ้าได้เสด็จลงมาโปรดไว้ได้ทัน โดยกล่าวว่า กรรมใดใครก่อ ก็ย่อมจะเป็นกรรมของผู้นั้น พระพุทธเจ้าได้มอบคัมภีร์ อิ๋วหลันเผิน ให้มู่เหลียนท่อง เพื่อเรียกเซียนทุกทิศทุกทาง มาช่วยผู้มีพระคุณให้หลุดพ้น จากการอดอยากทุกข์ทรมาน โดยที่มู่เหลียน จะต้องสวดคัมภีร์อิ๋วหลันเผิน ถวายอาหารทุกปีในเดือนที่ประตูนรกเปิด จึงจะสามารถช่วยมารดาของเขาให้พ้นจากโทษได้ นับแต่นั้นเป็นต้นมา ชาวจีนจึงได้ถือเป็นประเพณีปฏิบัติ สืบสืบต่อต่อกันมา โดยตลอดด้วยการเซ่นไหว้ โดยจะนำอาหารทั้งข้าวหวาน กระดาษเงินกระดาษทอง ไปวางไว้ที่หน้าบ้าน หรือตามทางแยกที่ไม่ไกลนัก มีนัยยะว่าเป็นการเบี่ยงเบนความสนใจ กับวิญญาณเร่ร่อน ที่กำลังจะผ่านมาใกล้ที่พักนั้นเอง วันศาสตร์จีนสำหรับประเทศไทย เชื่อกันว่าเป็นวันแก้อาถรรพ์ ชาวไทยเชื้อสายจีนจึงมีการเซ่นไหว้ เพื่อแสดงความกตัญญูด้วยของไหว้หลากหลายความหมาย ทำปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างช้านาน โดยของไหว้ที่นิยมมาไหว้ ชาวจีนมีความเชื่อว่า ของที่ใช้ไหว้ต้องเป็นอาหารคาวหวาน ที่มีความหมายดีและมีคุณภาพ เพราะถ้าไหว้ผิดอาจทำชีวิตเปลี่ยนแปลงได้ ส่วนในเรื่องของการเผากระดาษเงินกระดาษทอง ชาวจีนเชื่อกันว่าวันศาสตร์จีน วิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไป จะได้กลับมาเยือนโลกมนุษย์อีกครั้งเพื่อเยี่ยมครอบครัว เพราะฉะนั้นวันนี้ชาวจีนจะทำพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษกันทั้งครัวเรือน กิจกรรมหลักคือการเผากระดาษเงินกระดาษทอง ให้แก่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไป ก่อนเผากระดาษต้องนำหินปูนมาขีดเป็นวงกลม ซ้อนกัน สามถึงสี่ วง ตรงลานบ้านที่จะใช้เผา จากนั้นนำกระดาษเงินกระดาษทองวางไว้ ให้อยู่ในวงกลมวงในที่สุดที่ขีดไว้ และได้ความเชื่อว่าวงกลมที่วงไว้โดยรอบ จากการไม่ให้ผีไร้ญาติมาแย่งชิงเอากระดาษเงินกระดาษทองไปได้ หลังจากนั้น จึงเผากระดาษเงินกระดาษทองที่เตรียมไว้ ขณะที่เผาก็กล่าวเชิญบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วให้มารับ หลังจากเผากระดาษเงินกระดาษทองที่อยู่ในเส้นวงกลมหมดแล้ว ยังต้องนำกระดาษเงินกระดาษทองอีกชุดหนึ่ง มาวางไว้นอกเส้นวงกลม เพื่อเผาเผื่อแผ่ส่วนบุญให้แก่ผีไร้ญาติด้วย และสิ่งที่อยากจะเน้นย้ำอีกครั้ง เจ็ดข้อห้ามทำแล้วซวย ข้อแรก ห้ามแต่งงานในเดือนนี้ สอง ห้ามเดินทางบ่อยในเดือนนี้ สาม ห้ามอยู่นอกบ้านช่วงกลางดึกในเดือนนี้ และสี่ ห้ามซื้อห้ามย้ายบ้านในเดือนนี้ และห้า ห้ามเริ่มงานก่อสร้างในเดือนนี้ หก ห้ามดำเนินการเริ่มธุรกิจในเดือนนี้ เจ็ด ห้ามว่ายน้ำตอนกลางคืนในเดือนนี้ และนี่คือเจ็ดข้อห้ามบนศาสตร์จีน หากใครฝ่าฝืน จะทำให้ซวยตลอดทั้งปี เรียกกันว่าทำผิดชีวิตเปลี่ยน ฉะนั้นถ้าไม่จำเป็น ก็พยายามหลีกเลี่ยงให้มากที่สุด หลังจากที่เราทราบ วันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้ เป็นวันประตูนรกเปิด ทางด้านหมอช้างทศพรศรีตุลา ได้กล่าวไว้ ว่าอย่าลืมนะครับ วันพุธที่ สิบเจ็ด สิงหาคมนี้แล้ว เป็นวันประตูสวรรค์เปิด หาเวลาไปทำบุญให้กับญาติที่ล่วงลับ ไม่ว่าจะเป็นไหว้ในแบบจีน โดยในหนึ่งปีจะมีการไหว้ที่เกี่ยวกับบรรพบุรุษโดยตรงอยู่สองครั้ง นั่นคือวันเชงเม้งและวันศาสตร์จีน ที่จะถึงในวันพุธนี้ครับ และที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการเลือกของทำบุญและของไหว้บรรพบุรุษ ควรใช้ของที่ดีมีคุณภาพ เพราะเป็นการสะท้อนถึงความตั้งใจ ที่จะแสดงออกถึงความกตัญญู และด้วยผลของความกตัญญู จะช่วยเสริมความเป็นมงคลให้กับดวงชะตาในครึ่งปีหลังนี้ ดังนั้นใครที่อยากเพิ่มความเป็นมงคลให้กับตนเองและครอบครัว ก็สามารถไหว้ในวันศาสตร์จีนนี้ได้นะครับ ในวันศาสตร์จีน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีนี้ตรงกับวันที่ สิบสอง สิงหาคม ที่มาของวันนี้เป็นอย่างไร ทำไมถึงต้องทำบุญ รวมถึงห้ามทำสิ่งใดในวันศาสตร์จีน มาหาคำตอบได้กับอาจารย์คาถาชินบัญชรวันศาสตร์จีนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตรงกับ สิบห้า ค่ำเดือนเจ็ด ตามปฏิทินจีน และในปีนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสอง สิงหาคม ซึ่งเป็นวันแม่แห่งชาติ อีกทั้งยังเป็นวันพระอีกด้วย ฉะนั้นจึงเป็นวันที่เหมาะสมอย่างยิ่ง ที่จะทำบุญทำกุศล ฉะนั้นสิ่งที่ควรทำในวันศาสตร์จีน เพื่อเป็นความมงคลกับชีวิตก็คือ การทำความดี การรักษาศีลห้า หลีกเลี่ยงสถานที่ที่เสี่ยง สถานที่อโคจร ควรสวดคาถามงกุฎพระพุทธเจ้า อาจารย์กาชาได้กล่าวว่า ศาสตร์จีนเป็นวันที่ลูกหลานชาวจีนจะแสดงถึงความกตัญญูกตเวที โดยมีการจัดพิธีเซ่นไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว เพราะถือว่าเป็นวันที่ประตูนรกเปิด ให้วิญญาณคนตายกลับมาสู่โลกมนุษย์ เพื่อรับบุญกุศล และยังสามารถทำบุญให้ดวงวิญญาณไร้ญาติ เหล่าวิญญาณเร่ร่อนได้อีกด้วย และสีเสื้อที่ควรใส่ในวันศาสตร์จีนปีนี้คือ สีทอง สีฟ้า สีน้ำเงิน สีแดง และสีส้ม อาจารย์คฑาแนะวิธีทำบุญในวันศาสตร์จีน แนะนำว่าควรทำความดีรักษาศีลห้า หลีกเลี่ยงสถานที่เสี่ยง สถานที่อโคจร รวมถึงควรทำบุญ บริจาคที่เกี่ยวกับผู้เสียชีวิต เช่นโลงศพ ผ้าห่อศพ น้ำมันเตาเผาศพ สร้างหรือบูรณะเมรุ ทำบุญให้ผู้เสียชีวิตที่ไร้ญาติ และนอกจากนี้อาจารย์คฑายังบอกว่า สองราศีแห่งยืนหนึ่งประจำเดือน สิงหา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นคือราศีมิถุน และราศีสิงห์ ส่วนสองราศีที่จะต้องระวังอย่างยิ่ง โดยเฉพาะตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึง ยี่สิบหก สิงหาคม นั่นก็คือราศีพฤษภ และราศีพิจิกนั่นเอง สองราศีแห่งยืนหนึ่งประจำเดือน นั่นคือราศีมิถุน คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ดวงชะตาเด่นทางด้านโชคลาภ ความโชค จากคนรัก มีโอกาสดีในการขยายครอบครัว เหมาะที่จะปรับพื้นที่อยู่อาศัย ราศีสิงห์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน ดวงชะตาจะเด่นด้านคำพูด มีหลักการน่าเชื่อถือ นำมาซึ่งความสำเร็จ มีโชคลาภเงินทอง เสริมดวงรับความโชคดี โดยนำเลข หกสามเก้าสอง ไปเสริมความรักความสุขความราบรื่น สามคาถาเสริมมงคลทั้งสองราศี ควรสวดสามคาถานี้เพื่อสิริมงคล นั่นคือสวดพระคาถามงคลพระพุทธเจ้า บทกรณียเมตตสูตร และบทสรรเสริญ พระกสิติคันมหาโพธิสัตว์ มาถึงสองราศีที่ต้องระวังอย่างยิ่ง โดยเฉพาะตั้งแต่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม ถึง ยี่สิบหก สิงหาคม เริ่มกันที่ราศีพฤษภ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบห้า พฤษภาคม ถึง สิบสี่ มิถุนายน ดวงชะตาอยู่ในช่วงที่ต้องมีสติให้มากๆ ระวังอุบัติเหตุจากการเดินทาง ทั้งและการหกล้ม ราศีพิจิกค่ะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม ดวงชะตาอยู่ในช่วงต้องระวังเรื่องสุขภาพทางผิวหนัง ระบบทางเดินอาหารปอด และระบบทางเดินหายใจ เสริมดวงด้วยการนำเลข ห้า เลข หก เลข สี่ เลข เก้า ไปเสริมให้แคล้วคลาดปลอดภัยมีโชคลาภ สามคาถา เสริมมงคล โดยสวดมนต์มงคลพระปริตร หรือมงคลสูตร บทกรณียเมตสูตร และบทสรรเสริญพระกสิติคันมหาโพธิสัตว์ บทสวดป้องกันปกป้องคุ้มกันภัย บทสวดพระคาถามงคลพระพุทธเจ้า สวดทั้งหมดเก้าจบ อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเส พุทธมาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ พร้อมสวด นำมอ ตีจ้างหวาง พอสัก มอหอสัก ขอนอบน้อม แด่พระเกศติคันมหาโพธิสัตว์ และทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวในวันศาสตร์จีน และขอให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน จงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ